กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Krabi-IT Store นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีหลังจากลง Windows เสร็จนะครับ แล้วก็ลง driver อะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะทำนะครับ คือผมจะให้ไฟล์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ให้เราเข้าให้ดาวน์โหลดไปไว้ในเครื่องของเพื่อนๆนะครับ นี่ผมโหลดไว้ดาวน์โหลดแล้ว แล้วก็มันจะชื่อไฟล์ว่า all in one runtime นะครับ ประมาณนี้ กดที่ขวาแล้วก็แตกไฟล์ครับ ผมใช้เจ็ดซิปนะครับ แล้วก็แยกไฟล์ไปที่ นี้นะครับ เราเลือกแบบนี้ก็ได้ แล้วก็รอครับ แล้วก็กดเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ อ่า มันจะขึ้นเป็นรูป Windows นี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ใช้งานในฐานะผู้ดูแลระบบนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะชื่อว่า Run Admin นะครับ สำหรับใครที่ไม่ทันก็กอกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็กดใช้งานนะครับ แล้วมันจะ รอสำหรับเครื่องไหนที่ช้าหน่อย ถ้ามันขึ้นถามว่า อะไรก็ให้เราตอบว่า yes หรือใช่นะครับ นี่แล้วก็ลองเนี้ยมันกำลังแตกไฟล์นะครับ ขั้นตอนนี้จะเร็วหรือช้าขึ้นต่อขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องของเพื่อนๆนะครับ นี่คือสิ่งแรกที่ควรจะทำหลังจากลง Windows นะครับ แล้วก็ลง driver เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่นั้น มันจะติดปัญหาเวลาติดตั้งโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับ หลังจากที่มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับของเพื่อนๆนะครับ จะขึ้นเยอะมากเลยครับ อ่า จะขึ้นประมาณว่าแบบโปรแกรมไหนที่มันยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้เรากด install นี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็รอนะครับ ถ้าฝั่งนี้ error อะไรก็ นี่ของผมมันติดตั้งไปแล้วนะครับ ถ้าของเพื่อนๆยังไม่ติดตั้งให้ไปติดตั้งนะครับผม อ่า ก็คลิปนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพจชื่อว่า Krabi-IT Store เหมือนกันนะครับ มีอะไรก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ